สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ อะไรเนาะ ได้ยินแต่เสียง เขาทำอะไรกันเนาะ โอ้ยเนาะไม่กันสั้นนี่ก็บตรงพอเธอ เป็นอะไรมะใหญ่ มะใหญ่ด้วยนี่ ช้างไปไหนคะโอ้ขี้ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างวะเนาะ ขี้วะ นุเท่าขี้อะนะ ไปไหนครับเอาช้างไปไหนครับ เอาช้างไปไหนครับมะใหญ่ เออ อืม ไปแล้ว วันนี้จะเอาไปไหนนั่นเอาอีบ้ากระเทอะเอ้เฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ เยอะตัวตีไปไหมเนี่ยนุไม่สอดเคยเรื่องเวลานุไม่ไปกล้วยจึงอยู่เยอะบัดเนี่ย เวลา เวลาควานไม่อยู่สิมันจะไม่ลอดท้องช้างทีดีดี ลอดถึงหาโตละเซ็ตเลยบัดทีเยอะเอาวะโอ้ยเนาะทูทูเอ๊ะเธอแล้วทูขี้อีกแล้วดู
เอาตัวเลย
โอ้ โอ้ โอ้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 
โอ้ยเอาต่อ
โอ้โอ้เธอไอ้กับเธอ
จับจับเลย
จับอ่ะ
เตะจับ
อี
โอ้โอ้จับเตะรับเตะรับโอ้
อี
รับรับ
เฮ้ย
เฮ้ยรับอีกพันเนาะ
อี อี เออขี้ ก๊อบอ่ะเออดูไปไปส่งอีกก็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 บ้าเธอเองก็ ส่งรูตูดไม่วาดได้ยังไงโอ้ยนี่ก็เยี่ยวกับปิดกระโปยจริงๆเลยนี่ เออ จี้เราทุ ขี้ขี้ อืม ขึ้นด้วย ไปไหนขึ้นด้วยนั่น ไปไม่ได้ ดูโทรศัพท์ดีกว่า ไปแล้วมันละวุ่นละเวีย YouTube รู้จักไหมคำว่าละวุ่นละเวียนี่ ฮะ ยิงอีกแล้วทีนี้ ยิง เออยิงเออดูปืน ไหนปืนดูปืนหน่อยเออดูปืนเออยิงเออยิงพี่ใหญ่แล้วดูเออ ไอ้นี่บูเจียมาถึง ทำอะไรอีกนั่น เออ ละโจ้ขี่ เนาะไม่เกรงใจอาเจียงนึกมั้ยไหมเอ่ย
ตัวเต้นเต้นเลย
โอ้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 
มาขึ้นมา มามา
อย่าอย่า ไปแล้วนะขนุนพรทิพย์โคกบายบาย
โอ้ยโอ้ย
ตุ
โอ้ย
ปะดานพ่อเนาะ
โอ้ย
ละเด้อขี้เด้อละเด้อเจียงถอยเด้อ
มาเต้นเต้นแล้วให้มาที่เต้น
มะขามนี่ก็เกิดดีดีดูอะเกิดตรงที่เขาไม่ให้เกิดดูสิ โอ้ อือหือ เกิดแต่มองเขาบ่ให้เกิดนี่ต้นไม้นี่ จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาว อ่าให้ภาพบรรยายนะคะเดี๋ยวไปตากผ้าก่อนมันสิบ่แล้ว จินาคีจินาคี โอ้ทุยโอ้ทุยจินาทุย โอ้ ทุยจินาวะ ไปไหน อู้ไปจับปลา เอาปลามาให้ป้าด้วยเด้อเฮ้ยเฮ้ยอย่ามั่วเฮ้ย เฮ้ยอย่ามั่วเฮ้ยเฮ้ย น่า นี่ที่อุ้ม ทำไมเสื้อเซ็กซี่จังเลย โอ้ยอดจะชอบทำไมเว้ย เอ๊ะเด็ดกันแน่ เน่เน่เน่ โอ้วะ ไม่มาคุณปิดได้นี่ ปิดน้ำก่อน ปิดยังไงมันขึ้นไหล ลงตามเขาลงตามมันขึ้นนี่มา รอสาวงามกับหนุ่มรอ เอ้าไม่ได้ไปบ่โอ้ไปอยู่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะคะนี่อ่ะพรทิพย์ได้ไปไหมนี่ ไปเลยเนาะ พื้นที่แฉะหมดแล้วฮะ โอ้ชับโอเคครับเข้าข้างในเลยครับ แล้วสวัสดีค่ะ เอาแท็บเล็ตออกมาแท็บเล็ตของลุงตี้ออกมา เท่าน้ำมัดพืชแต่หนูเท่าเอ๊ะแท็บเล็ตของลุงตี้ออกมาแท็บเล็ตแท็บเล็ตลุงตี้